สิบเหรียญยอดนิยมนะครับ สายหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับจังหวัดระยอง มีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละรุ่นครับ อันดับที่สิบนะครับ เหรียญยอดนิยมสายหลวงพ่อสาคร คือเหรียญเจริญพรบนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วาระฉลองอายุหลวงพ่อครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ จะเป็นเหรียญรูปไข่เต็มองค์นะครับ ด้านบนจะเขียนว่าเจริญพร สำหรับสายหลวงพ่อสาครนะครับ จะไม่มีเหรียญเจริญพรล่างเหมือนสายหลวงปู่ทิมนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาก็ยังถือว่าน่าเก็บทีเดียวนะครับ เพราะว่าราคาก็ลงมาพอสมควรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ ในรูปก็คือเหรียญตรงกลาง เหรียญเนื้อเงินปัจจุบันนะครับ เล่นหากันอยู่ เจ็ดถึงเก้าพัน นะครับ ไม่ข้ามหมื่นแน่นอนนะครับ เหรียญเนื้อนวโลหะนะครับ ก็คือองค์ซ้ายมือของเรานะครับ เหรียญนวโลหะปัจจุบันเล่นหากันอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน นะครับ และเนื้อทองแดงผิวไฟกรรมการนะครับ ก็คือเหรียญด้านขวามือของเรานะครับ ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ สองถึงสามพัน ครับ อันดับที่เก้านะครับ เหรียญเจริญบารมีปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ จะเป็นหลวงพ่อสาครนะครับ และมีข้อความว่าเจริญบารมีนะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มีทั้งหมด สาม เนื้อด้วยกันนะครับ ก็คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดงนะครับ ส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยจะมีทั้งบล็อกเงินและบล็อกธรรมดานะครับ ปัจจุบันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นพระปีลึกนะครับ ของสายที่ราคานะครับ ยังไม่แพงนะครับ สามารถสะสมนะครับ กันได้ยาวๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เนื้อทองคำปัจจุบันนะครับ เล่นหากันหลักแสนต้นนะครับ เนื้อเงินเล่นหากันอยู่ เจ็ดถึงแปด เก้าพัน นะครับ และเนื้อทองแดงนะครับ บล็อกเงินนะครับ จะเล่นหากันอยู่พันบวกลบนะครับ และทองแดงบล็อกธรรมดาเล่นหากันอยู่ ห้าถึงเจ็ดร้อย ครับ โดยประมาณนะครับ อันดับที่แปดนะครับ เหรียญเม็ดฟักทองอุดมโชคนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นเหรียญที่แกะพิมพ์นะครับ ออกมาเหมือนหลวงพ่อสาครมากนะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็ราคาลงมาจากช่วงพีคๆนะครับ เมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว พอสมควรเลยนะครับ สำหรับ ยกตัวอย่างราคากลางในปัจจุบันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เนื้อทองคำนะครับ เล่นกันอยู่ประมาณแสนต้นนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ ในรูปก็จะเป็นองค์กลางนะครับ เล่นกันอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้าพัน นะครับ เนื้อทองแดงหน้ากากทองฝาบาทนะครับ ก็คือองค์ซ้ายมือนะครับ เล่นกันอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย เท่านั้นนะครับ ท่านใดนะครับที่ชอบเหรียญขนาดเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องไม่พลาดเหรียญเม็ดฟักทองอุดมโชคครับ สวยและน่าเก็บจริงๆครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ อีกหนึ่งเหรียญจิ๋วของสายหลวงพ่อสาครนะครับ เหรียญเสมาจิ๋วประธานพร เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกในวาระหลวงพ่ออายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ และมีราคาแพงพอสมควรเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ราคาก็ลงมาพอสมควรนะครับ ตามภาวะเศรษฐกิจนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เนื้อทองคำองค์กลางนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันอยู่หลักแสนต้นนะครับ เนื้อนวะหลังเรียบนะครับ ไม่ตัดปีกนะครับ ก็คือองค์ซ้ายมือนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันอยู่หลักประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับ ปัจจุบันไม่ข้าม สองหมื่น นะครับ ช่วงพีคๆเนี่ยราคาอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่หมื่น ทีเดียวครับ ช่วงนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสนะครับในการเก็บสะสมครับ อันดับที่หกนะครับ เหรียญห่วงเชื่อม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ วาระฉลองอายุครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่แกะพิมพ์นะครับ ได้เหมือนหลวงพ่อมากนะครับ สำหรับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ก็จัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาเหรียญห่วงเชื่อมต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับ เนื้อทองคำนะครับ หลักแสนต้นนะครับ เนื้อนวะนะครับ หน้ากากเงินนะครับ ตามตัวอย่างในรูปก็เล่นกันอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่พัน นะครับ ชุดกรรมการปัจจุบันนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทครับ มาที่อันดับที่ห้านะครับ เหรียญมหาโภคทรัพย์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ท่านใดนะครับ อยากมีลาภนะครับ อยากรวย อยากมีโชคลาภต่างๆนะครับ ก็ต้องบูชารุ่นนี้ครับ เหรียญมหาโภคทรัพย์นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับที่ห้าที่ผมจัดอันดับไว้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาลงมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงพีคๆนี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาแพงมากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับ เนื้อทองคำองค์ท็อปนะครับ สองแสนกว่า ทองคำรองท็อปนะครับ รองท็อปก็จะเป็นเนื้อลงยาสีแดงราชาวดีครับ หลักแสนต้นนะครับ กรรมการเล็กหมื่นต้นๆนะครับ นวะหน้ากากทองคำนะครับ เหรียญองค์ซ้ายมือนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่น ครับ ท่านใดชอบรุ่นนี้นะครับ ลองทยอยสะสมกันดูนะครับ มาที่อันดับสี่นะครับเหรียญพระปิดตาพุทธนิมิตฉลองสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นพระปีลึกของสายหลวงพ่อสาครนะครับและถือเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับอีกด้วยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับก็คือเนื้อเงินสร้างห้าสิบเหรียญเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้าง ห้าพัน เหรียญนะครับต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้ของเก๊เยอะนะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับเนื้อเงินเล่นหากันอยู่ประมาณหลักหมื่นไปปลายถึงแสนต้นนะครับส่วนเนื้อทองแดงนะครับเล่นหากันโดยเฉลี่ย สามพัน ถึง หกพัน นะครับ ท่านใดที่ชอบเหรียญรุ่นแรกนะครับของท่านและเป็นพระ ปีลึกๆนะครับ แนะนำนะครับรุ่นนี้เลยนะครับเหรียญปิดตาพุทธนิมิตราคานะครับ ราคาการเล่นหาต่างๆนะครับราคาไม่เหวี่ยงแรงนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับถือว่าน้อยมากๆครับ เหรียญยอดนิยมอันดับที่สามนะครับเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อสาครห้าสิบพรรษานะครับ เหรียญรูปเหมือนรุ่นนี้นะครับถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับออกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นพระปีลึกนะครับ และจริงๆแล้วนะครับเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกน่าเก็บมากๆนะครับแต่เนื่องจากนะครับปัจจุบันนะครับมีของเก๊นะครับจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับก่อนที่จะเช่าหานะครับจะต้องศึกษาเหรียญรุ่นนี้ดีๆนะครับ เหรียญเก๊นะครับมีมานานแล้วนะครับ สำหรับราคาเล่นหานะครับ เนื้อเงินนะครับเล่นหากันหลักหมื่นต้นนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเล่นหากันอยู่ปัจจุบันนะครับพันบวกลบ เนื้อทองฝาบาทนะครับเล่นหากันอยู่พันถึงสองพันนะครับโดยประมาณนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะมีอยู่สองยันนะครับก็คือยันนะโภคทรัพย์นะครับตามตัวอย่างจะเป็นยันนะโภคทรัพย์นะครับและยันขู่ก็คือหลังยันห้านะครับ และมาถึงเหรียญยอดนิยมอันดับที่สองนะครับเหรียญเจริญพรไตรมาสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะเรียกติดปากว่าเหรียญเจริญพรฟ้าผ่านะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับแต่เนื้อหลักๆนะครับที่นัก สะสมนะครับนิยมเก็บกันนะครับก็จะเป็นพวกงานฝังอัญมณีต่างๆนะครับทั้งฝังทับทิมนะครับฝังไพลินบุษราคำนะครับ ซึ่งงานฝังนะครับก็จะเป็นงานหลักๆนะครับที่นักสะสมนะครับนิยมเก็บกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าราคานะครับค่อนข้างเหวี่ยงแรงจริงๆนะครับ ช่วงพีคๆนะครับยกตัวอย่างกันไปเลยก็คือเหรียญฝังอัญมณีนะครับเนื้อเงินฝังทับทิมนะครับช่วงพีคๆเนี่ยเล่นหากันอยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่นนะครับปัจจุบันนะครับเล่นหากันอยู่ไม่เกิน สองหมื่น นะครับ ฝังไพลินนะครับองค์ซ้ายมือนะครับเล่นหากันอยู่ประมาณสัก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับและฝังบุษราคำนะครับเล่นหากันอยู่ประมาณ หมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ด เท่านั้นครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับถือเป็นเหรียญยอดนิยมของสายหลวงพ่อสาครนะครับส่วนใครชอบเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีหลายเนื้อให้เก็บนะครับ ไหวเนื้อไหนก็เก็บเนื้อนั้นนะครับ เหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของสายหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ เป็นเหรียญเสมาหกรอบนะครับ รุ่นนี้นะครับออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นอีกเหรียญรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ เหมือนกับเหรียญเจริญพรไตรมาสนะครับ ที่ราคาเหวี่ยงขึ้นลงนะครับ ค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ องค์ซ้ายมือนะครับ เมื่อก่อนเล่นหากันอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่แสนนะครับ ปัจจุบันนะครับ เล่นหากันอยู่ไม่ข้าม สองแสนนะครับ เนื้อเงินลงยาสามสีนะครับ องค์กลางนะครับ เมื่อก่อนเล่นหากันอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ประมาณสัก สามหมื่นบวกลบครับ และเนื้อเงินล้วนนะครับ หรือบางคนเรียกว่าเสือขาวนะครับ ปัจจุบันนะครับ เล่นหากันอยู่ประมาณ สี่หมื่น บวกลบนะครับ เมื่อก่อนเหรียญละแสนนะครับ สำหรับราคาขึ้นลงนะครับ ก็เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ราคามีขึ้นมีลงนะครับ นักสะสมท่านใดนะครับ มองว่าเป็นโอกาสในการสะสมนะครับ ก็ลองทยอยสะสมกันดูนะครับ ฟังความเห็นผมไปแล้วทั้ง สิบ อันดับนะครับ ท่านใดชอบรุ่นไหนนะครับ ก็ลองเลือกสะสมกันดูนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมศึกษาก่อนนะครับ เพราะทุกรุ่นนะครับ มีของเก๊ทุกรุ่นนะครับ บางรุ่นนะครับ เก๊มานานแล้ว บางรุ่นอาจจะออกมาสัก หกเจ็ด ปีนะครับ มันจะมีงานเก๊ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษาของแท้ให้ดีก่อนนะครับ จึงค่อยสะสมนะครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ผมให้อีกสองอันดับนะครับ อันดับ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับผมนะครับ เป็นเหรียญปกไตรมาสปี ห้าหนึ่ง และอันดับ สิบสอง นะครับ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ อันนี้คือการจัดอันดับนะครับ ตามความชอบของผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ชอบเหรียญรุ่นไหนนะครับ ศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยเช่านะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทุกรุ่นมีของเก๊ทุกรุ่นครับ บางรุ่นเก๊เหมือนบางรุ่นเก๊ไม่เหมือนนะครับ สำหรับท่านที่ฟังจบแล้วนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ติดตามกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ